บอกตลอดใช่ไหมว่าอย่าจริงจังเป็นไปไม่ได้
โอ้ my god
บอกตลอดทุกครั้งแต่เธอไม่ฟังจะให้ทำงานตอนบอกกับบอกตลอดใช่ไหมว่าอย่าจริงจังเป็นไปไม่ได้ บอกตลอดทุกครั้งแต่เธอไม่ฟังจะให้ทำงานตอนบอก
โอ้โห โอ้โห โอ้ my god
ถึงหนูจะไม่เต็มบาท
แต่หนูก็เต็มไม้เต็มมือนะจ๊ะ
ขมปีชะนีจ้ะ
พี่ๆคะหนูสร้างหัวเราะให้ฟังหน่อยค่ะ
เดี๋ยวได้เย็ดแม่ตะกี้มาจากไหนไอ้สัตว์เฮ้ย มึงมาจากไหนเนี่ย มึงไม่ไปแนวเดียวกับเขาเลยไอ้เหี้ย พ่อมึง
Yeah.
เยอะเยอะเยอะเออการแค่
ไม่ได้ต้องการใครอีก อยากเก็บเธอไว้คนเดียวแล้วก็ไม่ยอมให้ใครจีบ เธอสวยกว่าดวงดาวบนท้องฟ้าใดๆอีก ก็เธอมันลงตัวเหมือนคำที่แรปอยู่ในบีทขอบคุณที่ทำให้รักของเราลงตัวเหมือนคำที่แรปอยู่ในบีท
ไอ้เหี้ยหน้าอย่างรั่วไอ้สัส หน้าในเกมอย่างรั่ว บังดูจบไปแล้วอ๋อบังดีนเหรอ ไอ้ที่เราดูเมื่อวานนี่หว่าไอสัตว์อันนี้มุมมองคนข้างนอกไอ้
ผมชื่อเบียร์ ฉายาป๋าเบียร์ โดนข้อหา
นักร้องเหรอเขาโดนอะไรครับ
ทองปลอม แต่ว่าผม
One Direction อ๋อ
เจ๋งสุดแล้วข้างในเนี่ยขอโทษนะครับ ผม บอสพอนะฮะหลีกทางให้หน่อยได้ไหมครับผมนะให้ผมได้เข้าไปพูดสักนิดนึงคุณไม่ใหญ่จริงคุณหลบไปนะครับ ถ้าไม่ใหญ่จริงก็หลบไปเลย ผมพอ บอสพอ The Icon มีมดสองตัวกำลังจะปีนแก้วออกไป มดตัวหนึ่ง ท้อใจปล่อยให้ตัวเองให้จมน้ำแต่มดอีกตัวหนึ่งปีนไปถึงยอดแก้ว
อืม
มดตัวนั้นคือใครรู้ไหมครับ
ครับผม
มดตัวนั้นคือผม
เฮ้ย
ผมแกร่งสุดละข้างในนี้บอสพอนี่นอนออนอไหนนี่ไม่รู้จักนี่ผมนี่หลบตามผมไปผมมาว่าเลยแดนหนองหลบไปเลยหลบไปเลยนี่มึงเอามา
อะไรวะเนี่ย
พี่ธรรมเดือนครับ ที่โดนไปเมื่อสักครู่เป็นยังไงบ้างครับพี่
อ๋อมันก็ทำอะไรผมไม่ได้แล้วนะฮะ ความแรงของฝ่ามือก็มีอยู่แค่นั้นก็ผมบอกเลยว่าผมไม่สะเทือนนะครับผมและอย่างผมเป็นนักมวยเก่าด้วยนะครับผมแรงแค่นั้นทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับ นะไม่มีแผลไม่มีอะไรแน่นอนครับผมนะผมทนอยู่แล้วนะครับผม นะผมก็จัดการเรียบร้อยแล้ว นะครับผม ผมรู้นะฮะว่าใครส่งคุณมานะครับผมนะ ผมรู้นะว่าใคร
อยากให้เธอรักกันอีกครั้ง
รวย
รักคนอย่างฉัน แล้วเธอจะไม่เสียใจ
ถ้าเธอคิดถึงก็กลับมานาน Gonna roll another blunt
เขานอนยังไงให้สวยขนาดนี้วะไอ้เหี้ย
อยาก
กูนอนนี่เหมือนแบบ เหมือนหมูเด้งไงไอ้เหี้ย เขานอนยังไงให้สวยขนาดนี้วะกูงงมากเลย
ให้เธอรักกันอีกครั้ง รักคนอย่างฉัน แล้วเธอจะไม่เสียใจ
ถ้าเธอคิดถึงก็กลับมานาน Gonna roll another blunt.
เฮ้ย
Had to move different, cause niggas at it fake and shady. Big booty bitch gon' shake it up. Sit on my dick tryna break it. I throw some cash in that bitch gonna rake it. He flex some cash on the net, I'ma take it. They see some cash and they switch, faking, huh?
เฮ้ยพี่เจอคนสัก
Dark
แมงมุมตรงท้องเยอะมากเลยนะเว้ย
has awakened.
แมงมุมเหมือนกันด้วยนะ เยอะมากเลยว่ะ หูแทบแตกไอ้เหี้ย บ่ายสามอะ หกโอ้ เด็กอยู่เลย อ๋อมันใกล้รังเหรอฮะ อ๋อโอเคโอเค เจอเยอะมากถ้าพี่ดู TikTok มา ก็หลักสิบคนอะ แมงมุมแบบเนี้ย คนอื่นหิวอะพี่อิ่มละ ไอ้กวนเดิมนี่
Не позвонила, не открыла и не спала. Почти душила, но забила на твои слова. Опять мне кажется, что кружится моя голова. Мы мармеладные, я не права.
ปะปะละปะ
Целовала, обнимала.
มันยังไง มันแตกเลยปะ เอ้ย อยากกินชูชิ เอ้ย
Man blood.
อ่าฮะเอ้ยกันแล้วแต่พ่อคุณ แต่ลูกคุณแม่กับผมใครเห็นก็บอกว่า คู่บุญ มาครับแม่ปีกัดน้องคู่กับปีคุณผมตามคุณก็รู้คุณมีนามสกุลว่าทุ่มทุน เออ โอ้เฮ้ย
กะลี่กะลี่
เด็กกะลี่กะลี่
見殺しにしても
見殺しにしても
誰かを傷つけても
傷つけても
命を奪っても
奪っても。
ปะปะละปะมามาปะปะละปะจักกะจักกะ เฮ้ย
เดินจนสะดุดล้ม
โว้
เธอไม่มองทาง ใจนี่สะดุดรักรักมาตอกย้ำได้แต่สบตา มองไปก็อ่อนหวานมองนานๆยิ่งเข้าที โอ้ยเซ็กซี่ สวยไม่สางเศร้า ใครในตำแหน่งนี้คิดไม่ออกเลยนอกเสียจากเธอ พลำเผลอใจไม่มั่นคงหลงละงมในวาจาอยากอยู่
โอ้ย ไอ้เหี้ยหายใจไม่ออกเลยไอ้สัตว์เป็นอะไรวะช่วงนี้
ถ้าลืมแฟนเก่าไม่ได้ก็อย่ามาหาเราเลย เดี๋ยวจะลืมเราไม่ได้อีกคน
ทำไมอ่ะ
ไอ้มีบอยส่วนนี้เขาของขาดซอยแดง ไอ้มีบอยเคยข้างไป้ขายเครื่องซอยแม่ถ้าจะได้มาแบ่งข่อยครึ่งหนึ่งแบ่งเจ้าครึ่งหนึ่งลูกเจ้าครึ่งหนึ่ง
โอ ย โอ้ เชื่อครับเชื่อ
โอ้แม่เอวบางสับรวยสับอ้างชะออน วันหนุ่มมือบอนวิงวอนออดอ้อนปากหวานเจ้าเป็นหงเหินเขาก็เอาเงินหวาน
ฮะอัปปัดปัดปะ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 เอ๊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 ะจะตะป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 ะ
แม่คุณทูลหัวก็ยังมัวลืมบาน สวยเอ้ ยนานนาน จะคิดถึงบ้าน จริงๆเลย
เอ๊ะเอ๊ะ ชอบว่ะไอ้เหี้ยอยากไปงานบวชสักงานว่ะ เพื่อนกูมีใครบวชอีกปะวะ เร็วๆนี้จะมีใครบวชอีกปะวะ เฮ้ยไอใน ถ้ามีพวกไอ้สตรีมเมอร์จะไปบวชไอ้จงไอ้จุกจะไปบวชเดี๋ยวกูไปงานบวชเดี๋ยวกูอยากให้แม่ง กูอยากไอ้นี่ให้มันว่ะ กูอยากเป็นเจ้าภาพไอ้นี่ให้มันว่ะไอ้จ้างวงดนตรีมาเล่นอ่ะ ไอ้เหี้ย เต้นเต้นเหรอเปล่าไปนั่งล้วงอะไรอ่ะเออ นั่งให้ติ๊บไปนั่งให้ติ๊บนักร้องอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่ยอมเธอหรอกเมื่อฉันได้สิ่งที่ต้องการฉันจะไปไม่บอกแค่คนที่เจอระหว่างทางไม่ได้สำคัญ And you dip dip dip.
You put your hand up on my hip. When you dip, I dip, we dip. I put my hand up on your hip. When I dip, you dip, we dip. You put your
อะไรพี่ไม่ได้ดูเขาเลยนะพี่ดูแต่แมวที่มันนอนอยู่นะ หลายๆคนอาจจะไม่รู้ด้วยว่าเขาเลี้ยงแมวอ่ะ